กราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมนะครับวันนี้นะครับนานๆพี่บ่าวจะมาทำคลิปนะครับสอนเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็อาชีพตกปลาที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดครับในประเทศ New Thing Mod Edition ครับผมนะครับล่าสุดนะครับอ่ะอันดับแรกครับเรามานะครับทับ จี พี เอส มาที่งานนะครับฆ่าไก่ครับเป็นงานเลี้ยงไก่แล้วก็เอาเนื้อไปขายที่ตลาดนะครับอันดับแรกครับเราเข้าบริเวณเลี้ยงไก่นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดตัวอินครับนะทำการซื้อครับซื้อไก่ตัวละหนึ่งร้อยครับห้าตัวครับนะแล้วแต่เราจะซื้อกี่ตัวได้นะครับเหมือนที่บ่าวซื้อห้าตัวเนี่ยครับ ห้าร้อยครับนะครับเงินดีครับตอนนี้นะครับราคานะครับเงินที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้มีค่าไก่นะครับตกปลาครับตกส่วนตกปลาก็เป็นระบบออโต้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเลี้ยงไก่ดีกว่าครับหลังจากนั้นครับจะสอนง่ายๆครับผมนะครับ เวลาไก่นะครับ จะห้าจะหิวอาหารนะเราสามารถกด อี ซี ปิดได้ครับในมือถือก็กดปิดได้ครับนะ ของคอมกด อี ซี ปิดไปนะครับแล้วเรามากด in นะครับ ข้างฝานะครับมันจะมีนะครับอ่าตรงนะครับแดดซ้ายมือครับมันจะขึ้นบอกว่าอ่า ไก่ของคุณได้หิวอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นพอหิวปั๊บนะครับเราทำการให้อาหารตรงนี้ได้เลยครับมันจะขึ้นบอกนะว่าเราให้เราให้อาหารนะครับ น้องไก่นะครับ อ่านี่คือน้องไก่นะครับ เอ่อน้องไก่เดินได้ครับผมนะครับ นะครับรอประมาณสักอ่าประมาณไม่กี่นาทีนะ ก็ ให้อาหารไก่ได้ครับเดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆครับ อ่ารอไปเรื่อยๆรอจนเสร็จนะครับ อ่า พอเราจนเสร็จปั๊บเราก็เก็บแล้วก็เราก็ขายครับแล้วก็เปิดกระเป๋านะเราจะได้นะครับเนื้อนะครับเนื้อเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยเออชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะครับ อ่าห้าชิ้นก็รวยแล้วครับนะแล้วก็แบบ สายที่แบบชิวๆนะ มันก็ตกปลาอะไรเงี้ย เอ เอฟ เค ไปนะครับซื้อเหยื่อทีนะครับเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับอ่านะครับนี่สอนวิธีการเลี้ยงไก่นะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปใหม่ได้นะแต่เราไปดูอาชีพต่อไปกันดีกว่านะครับผมนะครับ นะครับส่วนอาชีพต่อไปนะครับเป็นอาชีพนะครับ ตกปลานะครับมีน้ำตื้นกับกับน้ำลึกนะครับอันดับแรกครับเราเข้ามาที่ร้านค้าเลยครับทับ จี พี เอส มาครับอ่า
บ่าวเดี๋ยวพี่
หลังจากนั้นครับเราก็นะครับซื้อ
ที่อะไร บ่าวพี่บ่าว
เหยื่อนะครับชิ้นละสิบบาทครับนะซื้อเหยื่อชิ้นละสิบบาทเสร็จนะครับอ่าสักห้าชิ้นครับแค่นะครับให้สอนให้ดูครับแล้วก็เบ็ดสามร้อยครับหลังจากนั้นครับเราซื้อเสร็จก็นะครับเราวิ่งมาครับเราจะเช่าเรือก็ได้หากจะเช่าเรือน้ำลึกก็นะครับมาเช่าตรงนี้ครับแต่ส่วนพี่บ่าวพี่บ่าวไม่เช่านะครับอ่าตอนนี้ราคาปลาก็กำลังดีอยู่ด้วยครับ เราก็โดดน้ำเลยครับผมนะครับ โดดน้ำ โดดน้ำมาที่นะครับแถวๆท่าเรือนะครับที่เขายืนตกนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็เปิดกระเป๋ามานะครับแล้วก็เอาเบ็ดนะครับไปวางที่ไว้ในช่องครับหลังจากนั้นก็อินครับ แล้วก็ตกแบบชิวๆครับระบบฟาร์ม auto ครับแบบ งานตกปลาชิวๆนะครับหลังจากนั้นปั๊บเดี๋ยวเราเสร็จก็ไปเลี้ยงไก่ ต่อตกปลาต่ออะไรเงี้ยคือก็คือชิลไงนะครับก็คือ เราก็ตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆแบบชิวๆครับสำหรับใครที่นะครับผู้เล่นใหม่ครับใครที่ยังนะครับเอ่อมาเข้าประเทศใหม่ๆครับงานที่แนะนำนะครับตกปลาเลี้ยงไก่ตกปลาชิวสุดเลยครับ เอ เอฟ เค ซื้อเหยื่อนะครับหกสิบชิ้นนะครับ ราคานะครับ อ่าไม่กี่บาทสิบบาทนะครับเบ็ดก็สามร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็นะครับเปิดกระเป๋าดูนะครับว่าเออแบบเราได้ปลาอะไรบ้างนะ ราคาดีด้วยตอนนี้ขนมปังนะครับนี่เรา ครับได้ปลานะครับส่วนปลาอ่าเขาเรียกว่าปลาแบบน้ำลึกเราก็ไปตกกลางทะเลนะครับเช่าเรือไปนะครับ เอ่อมันจะคุ้มกว่าครับนะครับแต่ตกกับเพื่อนอะไรเนี่ยครับเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยเออชิลนะครับส่วนใครที่แบบตกแบบสายชิลก็นะครับ ริมนี่เลยครับท่าจอดเรือเลยครับของนิวติงเลยครับนะ นะครับคลิปนี้ก็นะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับแค่นะครับมาสอนนะครับ บอกวิธีการนะครับการฟาร์มนะครับงานใหม่สองงานครับของเซิร์ฟนิวติงครับที่เปลี่ยนแปลงใหม่ครับนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปใหม่เดี๋ยวรอชม อี พี หน้าผมนะครับ ก็ขอเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับเซิร์ฟนิวติงครับขอบคุณครับ